พบนักแสดงนะครับคุณเน็ตเจเจ ลาเต้คิม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะโอ้โห เป็นยังไงบ้าง ถามความรู้สึกเลยดู pilot ไปเมื่อสักครู่นี้ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับก็จริงๆเป็นครั้งแรกของพวกเราเหมือนกันครับผมที่ได้ดู pilot ตัวนี้นะครับผมจะบอกว่า ดีใจมากๆครับผมที่ออกมาแล้วทุกคนขำขนาดนี้ครับผมใช่ครับ ครับ
ยังไง
พี่ว่าเขาไม่ได้ขำนะ พี่ว่าเขาฟินยังไงไม่รู้ เมื่อกี้คือต้องไม่ไหวต้องปิดตาเลยอ่ะ ใครอยากดูอีกขอเสียงหน่อยค่ะ
เออ
แล้วอะไรรู้ป่ะ ถ้าดูอยู่ที่บ้านอ่ะ ก็คือฟินจิกหมอนใช่ป่ะ
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าดูด้วยกันอย่างเงี้ย มันจะสนุกมากเลยนะ
ใช่ แล้วทุกคนเนี่ยคือแบบเมื่อกี้เราได้ดูเนี่ยเราแทบจะหายใจกันไม่ทั่วท้องเลยทีเดียว
นัดกันป่ะดูด้วยกัน ฉันว่าสนุก
<laughs> โอ้โห
โอเคค่ะ เชิญต่อเลยค่ะ เมื่อสักครู่นี้เนี่ย ได้ดูเนี่ยไม่ใช่แค่ขำอย่างเดียว
อืม
มันมีหลาย ๆ ซีนที่มันแบบ
อืม
อธิบายไม่ถูกเลยอะ
ให้เขาอธิบายเองดีกว่า
พูดเองละกัน
ในฐานะของคนแสดง
หมายถึงว่าอะไรก็รู้สึกท้าทายครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ รู้สึกว่า เป็นเรื่องแรกที่ผมได้แสดงเป็นตัวหลักครับ
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราต้องทำการบ้านมากๆทั้งความท้าทายในการที่มันเป็นพีเรียดแล้วก็จริงๆแล้วในเรื่องเนี้ยผมก็จะรับบทเป็น2ตัวละครครับก็คือเป็นนคุณที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้กับจริงๆแล้วก็จะมีกล้าวที่
ครับ
ใน pilot เมื่อกี้มีตอนที่โดนบีบคอนิดนึงใช่ครับผมก็จะเป็น
อืม
part ของอดีตครับก็รู้สึกว่ามันมีความท้าทายมากๆเพราะว่า ยังไงอะคือเราต้องทำการบ้านเยอะๆในการที่จะแบบว่าทำในแต่ละซีนออกมาให้มันเป็นอย่างนั้นครับผมใช่
ครับผมแต่ต้องบอกว่าคือถ้าใครได้เห็นตัว pilot เมื่อกี้พี่โพก็คือเป็นคนที่ขี้เขินมากก็ไม่รู้ว่า ขอบคุณครับผม
หล่อไหมพี่พบหล่อไหม
จะบอกว่าถ้าทุกคนสังเกตนะครับผมตัวนักคุณจะเป็นคนที่เข้าหาพี่ภพ
อืม
เพราะว่าด้วยความที่ 400 ปีที่แล้วพี่ภพเป็นคนที่แบบ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับผมเป็นแบบวัยใสๆใช่ครับผม
โอ้โห ชอบมากครับคุณเน็ตครับพูดได้ดีครับ <laughs> เออนะ
ก็ พูดถึงเรื่องความรู้สึกแล้วกันครับก็รู้สึก
ครับ
ขอบคุณมากๆครับอย่างแรกก็คือขอบคุณพี่ออมครับที่ให้โอกาสได้มารับบทเป็นตัวนคุณครับรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่
อืม
production ฟอร์มใหญ่มากๆขอบคุณพี่เด่นที่คอยสอนขอบคุณคุณครูทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่เน็ตที่ ขอบคุณมากๆจริงๆครับที่เลือกแล้วก็ให้โอกาสผมมา เล่นคู่กับพี่ครับผม
ครับผม
แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่คอย support ด้วยเหมือนกันครับผมครับ
นี่เพิ่งคู่แรกพี่ไดนี่เพิ่งคู่แรก
อันนี้เรา
นี่เพิ่งคู่แรกใจเย็น
ฉันไม่ไหวตอนเขามองกันฉันไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ไหวก่อนตอนนี้ไหวก่อนเร็ว นี่ คู่ต่อมาข้างๆเลย น้องลาเต้น้องคิมครับ เมื่อกี้ ซีนที่ท่าเรือนี่เป็นยังไงครับ
ท่าน้
ท่าน้ำท่าน้ำ
รู้สึก มันว่าบวิวอะทุกคนว่าบวิว
<laughs>
ว่าบวิวว่าบวิว อะไรนะครับ
ำหนาวไหม
หนาวมากหนาวมากครับผม
ก็หนาวสิผมน้อยสักขนาดนั้น
หนาวไหมอ่ะ
ก็ตกใจอยู่ที่ภาพมันออกมา <laughs> ก็ว่าบวิวครับทุกคนก็ดีใจไม่รู้ทุกคนชอบไหม
จริงๆก็เป็นแบบผลงานเรื่องแรกของพี่ด้วยเนาะแล้วก็จริงๆคิมก็อยากขอบคุณโอกาสครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกกดดันตอนแรกกดดันมากๆเลยเพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็นสเกลที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ท้าทายแล้วก็ยากมากๆแต่ว่า ก็มีเนี่ยครับพี่เนทเจเจแล้วก็ลาเต้พวกเราช่วยกันให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูแล้วก็ support พวกเรากับเรื่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
น้องลาเต้อยากพูดอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมนะครับ ก็จะทำมันออกมาให้ดีที่สุดก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ
รอติดตามด้วยนะครับและนี่คือภพเธอ
เดี๋ยว ยังไม่หมดแค่นี้ครับพี่ ขออีกนิดนึงครับขออีกนิดนึง
ได้ขออีกนิดนึงฮะขออีกนิดนึง
ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงค่ะ
ครับผม ขออีกนิดนึงขออีกนิดนึงครับก็คือเมื่อกี้ถ้าทุกคนจะได้เห็นนะครับฉากที่ตัวนักคุณเนี่ยได้ย้อนกลับไปใช่ไหมครับมันย้อนไปตัวเปล่าใช่ไหมฮะก็คือมีแค่เสื้อกับกางเกงแต่เชื่อไหมครับว่าในตัวจริงเนี่ยมันอาจจะพกกระเป๋าไปครับซึ่งพก
ครับ
item จากยุคนี้ไปครับผม
โอ้ยอะไร
คืออะไร คุณเห็นไหมว่าผมมันแข็งแข็ง
เออ
ตัวละครนักคุณมันผมแข็งแข็งใช่ไหมครับ
ทำไมเป็นทรงขนาดนั้นล่ะ
ทีนี้มันต้องใช้ยาสระผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือว่า มันเป็นลมเฮ้ยยาดมอยู่ไหน
เออ
ยาดมจากยุคนี้หรือว่าเฮ้ยแป๊บนึงบางทีจะต้องไปเข้าไปทำงานในวังหรืออะไรเงี้ย cushion ก็เข้าได้ครับผม
ไม่
ต้องเข้าสังคมอะเนาะ ต้องเข้าสังคม
จะบอกว่าเธอ ภพเธอรับทุกอย่างครับผม เข้าได้หมดเลยครับผม
เขาเรียกว่าเรายินดีที่จะนำผลิตภัณฑ์ดีๆของยุคนี้ไปอวดกับคนสมัยอยุธยา
ให้คนในสมัยอยุธยาได้ F ผ่านเรามารัวๆ F เลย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 สามารถเพิ่มและกระตุ้นยอดขายได้ทั่วโลกเลยค่ะ
ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนอย่าลืมเข้านะครับภพเธอครับนะโอเคอยากเพิ่มเติมตรงไหนฮะ
ครับผมแล้วก็อันนี้ทางผู้ใหญ่ฝากมาครับผมจะบอกว่าภพเธอได้ดูในปีนี้แน่นอนนะครับ
โอ้ยการันตีแบบนี้แฟนๆก็สบายใจครับและนี่คือภพเธอ
ขอบคุณครับ
เป็นยังไงครับพี่ไดครับ
เลิศ